สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้กำลัง
ไม่บ่ได้เฮ็ดเด้เฮียนตัวนี้มันทำบ่ได้เฮ็ด
เบิ่งตะแคร่
มันยากน้ำสร้างมันน้ำสร้างมันบ่ใหญ่
พ่อค้าเพิ่นมาขายตะแคร่
น้ำสร้างมันบ่ใหญ่ โอ้โอ้โอ้คนเนาะ
ไปได้เยอะ
สร้างเงินนี่มันค้าง ก็น้ำสร้างนี่บ่ยากยากย้อนหนึ่งว่ะ
เออแม่นแล้วเขาเจ้าค่าแรงแพงเด้ทุกมื้อ
แล้วย้อนย้อนย้อน
จ้างสร้าง ยึดซื้อแนวนี้รถมัน
อุดหนุนลาวหนึ่ง
จังได้ใส่รถ
ว้ายสบาย
หนึ่งอัน <laughs> ไปใส่ปะทิไปใส่นะ มึงยิน
ไปวะ
มาวินหลีกลูกมาวินหลีกเพิ่นเอาตะแคร่ลง
เพิ่นเอิ้นแช่เอิ้นคะแนนนั่น
ฮะ
เอิ้นคะแนนยังเอิ้นแช่
ทั้งแชร์ทั้งสแนน
อันเดียวกันบ่
เดียวกัน
หลีกลูกหลีก
ลงหรือเปล่า
นี่เนาะมันยัง
เดี๋ยวจะไปไว้อยู่สวน
ที่นั่ง ที่นั่งยี่สวน
มือบ่เอาบ่ไง
โอ้ยย่อยากพอ
โอ้ใหญ่ นักบ่นี่อันนี้ก็นักบ่
นักแล้วก็มัน
อันนี้ก็นักอยู่นักขังไข่อยู่
อืม
แต่ตัวไหนสินะ
แม่
อันนี้ราคา
แม่
ตัวนี้เม็ดห้าสิบ
ฮะไม่อย่างลูกอ่ะสวัสดีครับนะลูก
พ่อ
เอา
ขายง่าย
ขายโลบ่ขายดอก
พันหกร้อย อันใหญ่นะสองพันเท่าไหร่ก่อนละเว้า
ฮะ
สองพันเท่าไหร่
ใหญ่เท่าไหร่ก่อน
สองพันห้ากันต่อกันก็สิลดให้เท่าได้ว่ากัน
ตัวใหญ่นะ โอ้ <laughs>
พันหกสำคัญบ่ได้เจ้
อ๋อมันบ่ได้ทุนเหรอ
ฮะ มันก็ใหญ่กว่ากันน้อยเดียวนึง
มันบ่บ่สามสิบเซนบ่ได้ใหญ่กว่ากันอันนี้เม็ดแปด
แม่นอยู่ดอก
แม่
เสี่ยวสองอันพุ่นบ่
บ่
แม่
อืม
มันอาบน้ำใส่ชุดนักเรียนไอซิ
พอแล้วล่ะ บ่หยอกผู้พ่อซื่อๆดอก
ถ้าตัวใหญ่แล้วไอซิขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียน
บ่ยากนี่ อ๋อซื้อขึ้นต้อยแล้วบัดนี้บ่ยาก
ครับ
เอง
แล้ว
ครับ
ตัวนี้บ่ยาก
ตัวไหนขึ้นซอยบัด
ตัวนี้ตัวมันหนัก
ซื้อแต่แค่ หนึ่ง เขาเอิ้นว่าหนึ่งอย่างเนาะพี่น้อง
ถ้าเบิ่งเนี่ยจะให้พันเดียวจังได้ขึ้นนี่รู้ไหม
<laughs>
ฮะบ่พันเดียว
ใส่
นี่แหละ
เนี่ย
อือ
เอาสิบเอ็ดร้อยไป
ฮะ
เอาสิบเอ็ดร้อย
บ่มีอันใส่ซื้อไปหยังบ่มีอันใส่ใส่
พันเอ็ด อ๋อซื้อตั้งโทรทัศน์
บ่
ซื้อแต่เตาแก๊ส
มันมีแล้ว
เอาไปนั่งกินเหล้า
ไปไปพันหนึ่งเอาซะไปไป
มันมีแล้ว มันมีแล้วมันน้อย
จะเอาไปมันเจ็บเนี่ย
ใหญ่กว่านี้ใครแล้ววะ
มันจะเอา ไปไปถามมึงร้านมึง ไปแล้วแต่จะเอาบ่เอาก็แล้วแต่ จะให้จะถือว่าเธอนี่น้ำแล้วก็
เอาบ่ให้พันเดียว
มันเสียยังบ่ได้เลยมันเป็นไม่ดูดิเนี่ย
พันหนึ่ง
ให้ไปเลยที่บ่ถือกันพ่อค้าคือกัน
ใส่ประโยชน์หยังเสีย
เอาไปนั่งกินเหล้าหั่นแหล้วยามหมู่มา
นั่งกินเรากินยังก็ได้เอาเก้าอี้มานั่งโต๊ะใส่
อืม
สำบาย
มันกันน้อย
เอา
ไปนั่น
โพดเนาะ อ่ายังเอาอยู่
ซื้อแล้วรวด
ขายมันก็น่าบ่ถือกันสาธุอีกแล้วพุ่น
อืม พันหนึ่งอืม
หมาน
มันมันประมาณคนดวงดีถือกัน
เอออันนี้แถมบ่สองอันนี้บ่ต้องเอาขึ้นไปเนาะ
อย่าเฝ้า บ่ยากแล้วก็บัดนั้นน่ะ
แต่ว่าถือกันเนาะ
เออบ่ถือกันเนี่ย
อันนี้คู่ละเจ็ดร้อยเนาะสันวางอันนี้
เอากระสุนรถให้อยู่เนี่ยคันเอาเอาไหมบ่
อืม บ่เอาละมันบ่มีเงินซื้อแล้ว
บ่ล่ะซื้อหลายแล้วมื้อนี้
เอาละเอาละเอาละ
หมานแล้ว
อืม
มันหลายแล้วมันหลายแล้ว
มาแล้วแหละเจ้าได้ขายแล้วมื้อนี้แหกมานแล้ว
หลายแล้ว ครับ ไปคู่มือบ่หาเงิน
ไปคู่มือแล้วพอได้มือละสองสามร้อยก็ไป
บ่ ฮะ บ่มีแต่ลูกน้องบ่เนาะ ฮะ
มีแต่ลูกน้องได้เงินน่ะเจ้าของบ่ได้
เอาไปนำกันนั่นล่ะ
เพราะว่ายังเสียให้ลูกน้องเบิดแหละมันขายของยากเด้ช่วงนี้
แม่นบ่
แม่น
บ่ยากหรอก
พ่อขายได้อยู่ดอกพ่อไปเรื่อยๆ
เสือกตัวได้นี่
ตัวหุ่นเด้ตัวหุ่นเด้บ่ขึ้นขึ้นขึ้นทาง เอาแหกมาให้เลย
โอ้มัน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 
อันนี้พันหนึ่งพี่น้อง ไม่ดูที่ตัวนี้
โมเมนดอกไม้ซ้ำสา
ไม่หยัง
ไม่ซ้ำสาแต่ว่าเขาเจ้าลงเล็กมันก็งาม
อืม อืมจะลงเล็กกันละมันก็เลยฮะ
แม่ แม่
อันนี้พอดีเลยโอ้ยเหมาะเลยบัด
วิทย์อยู่บ่รถมอตองวิทย์อยู่บ่
โอ้ได้บ่เนาะบัดนี้
นี่ได้พ่อยับกันน้อยเนี่ย
รถมอตองวิทย์อยู่บ่
ได้ได้มัน โทษโทษนะครับโทษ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 
เดี๋ยวหนาคนนี้จังน้อยนี่แอบแอบจังน้อยก็ได้
แหกมาแล้วเรา ได้ขายสองตัวแล้ว
พ่อ ไปไว้สวนเลย นี่
เออไปไว้สวน อันนี้ไว้เฮือนตัวนี้
นี่แล้วไปนี่นะนั่ง
อืมอันนี้ไว้สวนบ่มีบ่มีหม้องนั่งกินข้าว
แม่ว่าอยากไปสวน แม่ว่าอยากไปสวน
ฮะ
ไม่อยากไป
ไปเดี๋ยวปู่จะพาไป
แม่อยากไปตลาดนะแม่ อยากไปตลาด
ขันมันบ่ขันสิเฮีย
เออมัดไว้รถพ่อ อย่ามันตกตกแล้วบัดรถเด้เท
อันนี้เป็นกระเทินน่ะจะเอาตัวนั้นตัวนั้นจากบาทนะอันนี้กระเทินตัวนี้
ไม่ได้อยาก
เอ้ยนั่นแหละไปนั่งหาหมูมาอย่างมัน
ไป ตลาดนะ
เอ้ยหมูมากับ
ก็ได้นั่ง
ไม่ได้อยากไปตลาดนะ
อัน นั่งพอน้อยๆหนึ่งเอาตัวนั้น
อันนั้นสองพันกว่าวันนี้
ไม่ได้อยากไปตลาดนัด
ตัวนั้นมันดีกว่า ตัวนี้มันน้อย
อันนั้นจักบาทพอตัวใหญ่น่ะ
ตัวนี้มันน้อยโพดเปลี่ยนเลยตัว
ฮะ
ตัวใหญ่น่ะ
แม่อยากไป
นี้
เนี่ย
ตลาดนัด
เออ
นี่นี่ตัวใหญ่นี่
อยากไปตลาดนัด
ตัวใหญ่เอาเอาเอาไม่เอาเอาว่าเอาเก้าอี้แม่นบ่
เอาแล้วจังไปลูก
เออเพิ่นมาบ่อยากได้ตัวนี้ไหม เพิ่นอยากได้ตัวใหญ่ว่าซั่น
ตัวนั้นเท่าไหร่ตัวนะ
อยากได้ตัวใหญ่เพราะมันเป็นแพงเลยเอาสี่พันซะ
โอ้แพงตัวนะบ่ได้
โอ้แพงดิ
แพงแท้
อืมแพง
แพงดิ
เอาเอาตัวนี้ละ
เดี๋ยวตัวนี้ละ
ตัวนี้ละ
อืม
พอได้นั่ง
ครับ
พอ
ตามปกติมันบ่
หาหมู่มาพอได้ตั้งแก้วตั้งขวดนะ
ตามปกติมันก็มาเป็นชุดพุ่นละว่ามันเก้าอี้มันหกตัวพุ่นดิ
แม่นอยู่ดอกมันโอ้อิ่มบ่อึดอยู่ในเฮือน
อืม
ครับเพิ่นก็มันเก้าอี้หกพุ่นดิ
หลายแท้ บ่อึดในเฮือนก็หลาย
อืม
เอาไปหน้าเลยไปเอาไปหน้าเลยเก้าอี้ไป
โอ้ยบ่บ่เอาซั่นนี่ล่ะพ่อพุ่นเก้าอี้บ่อึด
ไปเออเออไปไปซั่นอย่าว่า
เอาเอาซั่นนั่นล่ะ
อย่าว่าบ่อยากให้เด้อ
เออเออบ่เป็นหยังมันมันซื้อบ่ได้
มันมัน มันมาเป็นชุด
มันเกินมันเกินราคามันเกิน
ครับมันมาเป็นชุด
โอ้มันสิไม่สุดมีเก้าอี้พร้อม
เออ
ครับเก้าอี้หกตัวทั้งใต้พุ่นนี่ครับเก้าอี้มัน
แม่น
อื
มันเป็นชุด
อืมอืม
ม
เอาเอาบ่เป็นหยัง
ชุดชุดอาหารน่ะนะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังของผมมันหลายอยู่
ครับครับ พี่ไปโรงเรียนเหรอ
ปิดเทอมครับ
เชิญครับ
เอานี่ล่ะพอได้ตั้งแก้วตั้งขวดมันอันนั้น
ครับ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  นั่นแหละ มันมันมาเป็นชุด
หานั่นพ่อหมู่มา แม่น
เก้าอี้หกพุ่นน่ะ
ครับ
มันก็เลยแพงเนาะ
มันแพง
โอ้แพงนี่มันมันยาวแล้วตัวละห้าสิบ
เข้าใจเขาเข้าใจอยู่ดอกพ่อมัน
ผมพ่อค้ามันกันเข้าใจนี่เนาะ
แม่นแม่นค่าสร้างค่าหยังมันก็แพงซุมื้อ
อืม
แพงค่าสร้างแพงเลย
มันมีเก้าอี้พร้อมก็เลยแพง
เนี่ยเก้าอี้พุ่นครับเก้าอี้พุ่นอยู่ข้างในพุ่น
อื ม เก้าอี้จักตัวบัดนี้หกบ่อ๋อมันก็เลยแพงเนาะ
หก เป็นชุดอาหารไปเลย
มันมีแล้วซื้อโต๊ะชุดใหญ่ล่ะอยู่โต๊ะอาหารก็ได้
แม่น
ตัวอาหารบักแดงๆกันบ่
แม่นแดงๆใหญ่ๆน่ะ
บ่ได้ใช้บ่ได้ใช้จักเทื่อ
หมื่นเท่าใด
ห้อยสองหมื่นกว่าบ่เพิ่นนั่งแถมหลายอันอยู่ดอกเทิงเทิงโซฟานั่งก็พร้อม
เออแม่ๆๆเข้าใจเข้าใจ
<laughs> สองหมื่นกว่า
ซื้อแล้วก็บ่ได้ใช้ดอกโอ๊ย
มันบ่ได้ใช้ดอกซื้อซื่อๆ
เข้าใจอยู่ครับ
<laughs> ซื้ออันนี้ อันนี้ค่ะพันพันหกอันนี้
แม่
ตะแคร่นี่
แม่
อืมตะแคร่พันหกอันนั้นล่ะพันหนึ่งตัวน่ะโต๊ะนะ
หน้าเทิงกับเทิงเด้นี่
อืม อืมเขาลงแล็กตัวนั้นเนาะ
อันนี้ว่าไปนั่งอยู่สวนมัน
บัดนั่งตัวนี้ผัดแพงแท้สี่พันพู้นนะโอ้
บ่มีหม้องนั่งนี่
ฮะ
ตัวน่ะว่าว่าตัวยาวนี่หว่า
สี่พัน
โอ้แพงเด้ครับมันคือว่ามันยาวมันขาด
อืม อืมมันมีเก้าอี้พร้อมเนาะ
กับได้เก้าอี้ได้เก้าอี้หกคน
เออมันเป็นชุดของมัน
มันเป็นชุดทหาร
อืม
มาเอาแม่ขี่รถให้ยี่รถบ่ฮอดหกสิบห้าดอกเส้นก็ได้เส้นก็ได้เส้นเส้นเอาเป็นเส้นแล้วก็พูดละต้องการแล้วใช่ไหม
<laughs>
บ่ได้ไปโรงเรียนอู้เปิดเทอม
ต้องการแล้วใช่ไหม
โอ้อีกสองเดือนจึงไปโรงเรียนบ่ได้ไปครูปิดเทอม
แต่ฉันเนาะ
อ้ายใหญ่
ไปไปเด้อ
ครับพ่อ
มันมานมันมานแห้งมาแล้วล่ะ
มันหมาน
มันแล้วละมันแล้ว
อืมมาแล้วอืม
โชคหมานโชคหมาน
มันหนีจากในเมืองบ่ได้
อืม
เลาะซ่านเมืองนี่คือมันคือว่าเพิ่นบ่อยู่บ้าน
อืม
เพิ่นก็หาเงินเนาะ
แม่น
เพิ่นไปตัดยางตัดเอ้ยเข้าไปแล้วก็มิดมานอนบ้านนี่มิดจ้ะ
แม่น อืม อืม
เนี่ยถูกตัวในนาน
อะไรก็พอลูกพอแล้วอ่ะยกเข้าไปไปตาไส้ยกเข้าไปดูดิซ้อมันยกเข้าไปโน่ซ้อเอ้ย
นี่ นี่
ตัวนี้ตัวอันเก้าอี้ตัวนี้หามโต๊ะน้อยนี่มาวินอย่าเปิดอย่าเปิดก๊อกลูกอย่าเปิดก๊อกนักเติบอยู่ได้นี่
ไอ้เอารถไอ้เขียนนี่มาไปเอาตะแคงไปลงสวนกับเมฆไปขอไปไผนะเมฆ
แม่
เอามันคือมีอยู่เหลืออยู่ได้หำเว้ยในกระจาดเหลืออยู่ได้
โต๊ะน้อยนี่หาม
ไม่ต้องมัดไหมในกระจาดเหลือตั้งหลาย
ไม่ตารางเฮือนเฮานี่
ในกระจาดเหลือตั้งหลายเห็นบอก
ตัวนี้ตะแคร่เนี่ยไปไว้นั่งกินข้าวอยู่สวนเฮา
เอารถไอ้เขียนมาไปหำ
นี่เอาไว้อยู่เฮือนนี่ถ้าพ่อยกอันนี้สองคนนักนัก
หนักปะ
ได้อยู่
ฮะ
มันเบาอยู่
แม่นบ่อ้าวคือแข็งแรงแท้
เอาเอารถเอาเอารถไปใส่ตะแคร่ไปไอ้เขียนด้วย
เมฆเอาหยังซะไปสั่งเออไว้หั่นละฮัมเอาไว้หั่นแหละตั้งไว้หั่นแหละเออ
อืมตั้งไว้หั่น ตั้งไว้หั่นละ เออหาหมูหาพวกมากอะพอได้นั่งเก้าอี้เขาก็ลงมาจะแต่เงื่อนเขาบ่ได้ใส่
แม่มาพี่
ไปเราเขียนมาไปเอาไปลงสองคนก็ได้ ลง
กิน
สวนหมดแล้ว
เอากินข้าวติไส
ยังกินกันนะ
กินข้าวก่อน กินข้าวซะก่อนใจเย็น กินข้าวจังไปลงก็ได้
ไปกินข้าวก้อนก็ได้ไอ้กินข้าวก้อนก็ได้
แล้วก็จังเอาไปลงเอาตะแคร่ไปลงสวน
กินข้าวก่อนก็ได้ ในเขียนพอเต
นี่พี่น้อง ให้ลูกชายเอาเตียงออกมาสวนแล้ว
ไป
มีที่นั่งกินข้าวแล้วแต่ใส่เราก็ตัด อันนี้ใส่เลยนี่พี่น้องนี่
กันปวกกันมด
ที่รอง ที่รองขาตะแคร่แล้วก็ใส่ห้อยแป้งใส่น้ำนี่ถ้าบ่เห็ดแบบนี้ก็บ่ได้เด้อเพราะว่ามดหลายขนาดเลย มดเยอะมากนี่รองขา โรยด้วยแป้งหมา เนาะอีนาง จริงๆสวัสดีจ้านะลูก สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าป้าลุงด้วยนี่ มาไว้นั่งกินข้าวอยู่สวนแล้วเนาะนางได้ที่นั่งแล้วมันนี่เฮาเนาะ เพราะว่ามาก็บ่ได้ขึ้นเถียงจักเทื่อพี่น้องบ่ได้ขึ้นทางทางเทิงจักเทื่อเอ้าสวัสดีแหละ มีแต่พากันนอนอยู่ปี เนาะ
นี่นอนก็ได้
อ่า
ใหญ่แล้ว
ใครอยู่บัดนี้ได้ที่นั่งแล้ว
นี่นั่งนั่งมีหมองนั่งลินพร้อม
ได้ที่นั่งแล้ว
<laughs> นี่นั่งเลยกาเลย
อีนางมีหมองนั่งลิ้นพอเนาะลูกเนาะ
อืมกาแล้ว
นอนก็ได้
มีหมองนั่งลินแล้ว
ถ้าไม่ได้สองอันนี้ได้การเลยใส่เออ
หืม
เนาะ
มันบ่มีมันแคบเอาเตียงหน่อยออกนะ
ยังวะ ต้องได้อีกต้องได้อีกอันนึงนี่สนุกนอนเลย
ของเรามันมีแต่ตัวใหญ่ให้มันแพง
สองพันเท่าใดก็แล้วว่า
สองพันห้า
แพงแท้เนาะ
อันนี้พันหก
ขับรุ่นนี้สองอันก็พอนี่
เออพอ อันนี้ก็ได้การอยู่ดอก
อืม
ตัวน้อยก็นั่งได้ ตัวน้อยก็เอาไว้เครื่องไว้ของไปกระติกไว้หยัง
อืม
ไว้กระติกไว้ทั้งน้ำก็ได้ หมดจังบ่ขึ้น
นั่นอีน้องอีนางก็มีหม่องนั่งเลยแบบนี้เนาะลูก
เออ นี่ หมดจังบ่ขึ้นเนาะนะ
นางบ่ต้องไปเฮ็ดเด้อลูกบ่ต้องไปเฮ็ดเด้อ
เออเบ็ดเด้อนะ
นางบ่ต้องไปเฮ็ดเด้อ ราคาพันหกร้อยบาทพี่น้องนี่
สมัยของมือนี่เนาะแต่กี้หกร้อย
อืม
ซื้อเขาซื้ออยู่เฮือนน่ะหกร้อย
สองอันนะเนาะ
สองอันพันสอง
อืมเขาซื้อแต่เฮ้อหลายปีเลยเนาะ
ไม่ ยี่สิบปี
อืมก็บ่ฮอดแล้วเนาะ
โอ้ยก็แต่บ้านพักกะพูแต่เฮามาอยู่บ้านใหม่ๆพุ่นน้อยๆ
บ้าบ่แม่นอีกอันหนึงนะบ่ตัวหนักๆนะบ่แม่นติ
บ่ซื้อนำกันเลยสองอัน หกร้อยคู่คู่หนึ่งก็พันสองให้ซื้อ
กะมันกะหึงแล้วเนาะนานมาแล้ว
โอ้ยแต่แต่ยี่สิบปีที่แล้ว ก็ยังว่าโอ้ยแต่ดูเลยแล้วเอาแล้ว บอกแล้วว่ามึง
ก็ตามสมัยตามราคามันล่ะ ค่าแรงเขาเจ้าก็แพงขึ้น
กาสร้าง
ค่าช่างค่าไม้เนาะ ค่าฝีมือเนาะอีนาง
มันก็แม่นแล้วยี่สิบปีขึ้นหลังแล้ววะ
มันก็ต้องแพงขึ้นแหล้วเนาะสิบ่ได้ราคาส่ำเก่าก็บ่ได้คือว่าล่ะ
ได้แหล้ว ต้องเว้าหยอกเราซื่อๆดอก
แต่คนซื้อก็มีแต่ติว่าแพงเนาะ
แพงอยู่แต่ว่าไปของคุมื้อนี่ก็ต้องพันขึ้นตะแค
อืม อืม
ตึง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 
แต่จักไม้หยังแล้วคือว่าแหละเนาะ
ไม่หยังกระดังได้ดอก มันอยู่ในโฮม
<laughs> เราก็บ่รู้ว่าไม้หยังอะเนาะ พันหกร้อยบาท
มันก็สิมีไม้ตัวที่แหละเพราะว่าเขาเจ้ามันเป็นไม้ไม้เศษนะเขาเจ้ามาเฮ็ดอ่า
ไม้เศษเนาะเขาจะเอามาตีใส่
เขาเจ้ายังกินน้ำบ่ลูกมามาโอ้ยังกินน้ำเดี๋ยวปู่ให้ซะ มา
ไม้เศษก็มาใส่
ไม้เศษเขาเจ้าก็ไม้ตัวที่
อืม
ไม้ปีกเขาเจ้าก็แคบเอาแคบแล้วก็มาใส่
หลายไม้คือว่าล่ะ
ไม้เศษอืม
พอดีมีหม้องนั่งหม้องเซา
น้ำนะลูก
ดีกว่าไม่มีที่นั่งที่เซาเนาะอีนาง ออกมาสวนกะ ยามมันร้อนออกมาเล่นอยู่สวนพี่น้องเอ้ยพอได้หม้องนั่ง
เอาเอานี่
ถ้ามีหม้องนั่งกะ <laughs> นอนตะปี
โอ้ยอย่า เอา มาดูได้ไหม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  อืมดูได้ไหม
นางอยากนอนแล้วบ่ลูก
ไปอยากนอนแล้วล่ะ
เมื่อนอนบ่มันสิตกใส่ขี้ดินเด้อนะเด้ออย่าเฮ็ดเด้อ
นะมาใบมา กูสิดูดอก
มาวินไปไสแล้ว นาง เอ้มาวินไปไสแล้ว
อืม
มาวินไปไสมาวินไปกับยาลีพุ่นแล้วกับไอ้การแหละ
อืมอืมอืม
เจอกันอยู่ตลาดไปเลยพี่น้อง
โอ้ย เอา
ไปป้าน้องเลยมาวินไปไวๆ
มาจ้ะ